สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ของเดือนเมษายนกันนะคะ วันนี้นะราศีตุลนะคะ จะมีไพ่5สำรับเลยนะในการใช้ทำนาย คือ ความรักความสัมพันธ์ไพ่แนะนำเรื่องความรักนะคะ แล้วก็ข้อความจากเขา แล้วก็เป็นไพ่ tarot เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ในเอาเป็น outcome ก่อนละกันนะคะ ในเดือนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างขออนุญาตเคลียร์ไพ่ตรงนี้นิดนึงก่อน โอเคค่ะ outcome ของคุณนะคะ3ใบเนาะ โอเคใบแรก High Priestess One of Cups อ้อ โอเคค่ะ outcome เดือนนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีๆนะคะ หลังจากอาจจะเคยผ่านปัญหาความรักความสัมพันธ์เกี่ยวกับการเป็นตัวเลือกตัวเป็นการที่คุณเป็น choice เป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกของเขาโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวหรือคุณรู้ตัวแล้วก็ได้นะคะ บางคนมี sense นะคะ จับได้ว่าตัวเองโดนเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นทางเลือก คุณก็จะถอยออกมานะคะ อันนี้คือความสัมพันธ์ที่คุณจะ ฉลาดเลือกนะคะสำหรับความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะคะ คุณจะพยายามคิดวิเคราะห์แยกแยะว่าจะทำยังไงต่อดี คุณจะพยายามหาความรักที่มันมั่นคงและเหมาะกับคุณมากกว่าที่จะต้องไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ตกอยู่ในเป็นทางเลือกเป็นช้อยของเขานะคะ เดือนนี้คุณจะใช้เซนส์นำทางล้วนๆเลยนะคะสำหรับ outcome เดือนนี้ของชาวราศีตุลนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าความสัมพันธ์ของคุณในอดีตกับเขาเป็นความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ เราจะใช้ไพ่นี้นะคะ มาดูกันค่ะ ตัวอย่างไม่นับค่ะ โอเค โอ้เห็นไหมเมื่อกี้ก็เป็น Seven of Cups นี่ก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น illusion นะ illusion มันก็คือความสัมพันธ์ที่อาจจะพบกันทางโซเชียลมีเดียความสัมพันธ์ที่มันไม่มีอะไรที่มันเคยเจอกันแบบว่าจริงจังอะไรกันนักเลยค่ะ มันเป็นอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เป็น FW หรือเปล่า หรือความสัมพันธ์ที่แบบว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ เห็นไหม3อันอะไรมันจะตรงประเด็นกันอย่างนี้ ทุกความสัมพันธ์ที่ไพ่ออกมาก็คือความสัมพันธ์ของคุณในอดีตนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ในความรัก เป็นความแบบเป็นความลับอะค่ะ คนรักในความลับ เป็นความสัมพันธ์ที่ซ่อนแอบซ่อน เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีการเปิดเผยกันเลย เป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่จริง เป็นความสัมพันธ์ที่แฟนตาซี คิดเองนึกเอง มันไม่รู้ว่าเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นความจริงไหม หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มันอยู่ใน fantasy land ของเรากันแน่ เราไม่รู้เลยค่ะ มีการสืบเสาะหา มีการแบบแอบสืบส่องกันทั้งคู่เลยนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้เพื่อที่จะหาว่าอะไรมันจริงอะไรมันลวงในความสัมพันธ์นี้ แต่ก็คือ การเจอกันการพบกันนะคะ มันเป็นความสำคัญที่ไม่มีอะไรชัวร์สักอย่าง ความสัมพันธ์ที่หลอกลวงอะค่ะ ในความสัมพันธ์นี้ในอดีตนะคะ อันนี้คือที่ไพ่บอกนะ เขาอาจจะบอกว่า ใต้สำรับ Planning ahead อาจจะมีการคุยกันนะคะ ถึงความสัมพันธ์ที่อยากจะก้าวไปข้างหน้าพร้อมกัน อยากจะไปด้วยกัน แต่ว่าณความเป็นจริงแล้วอ่ะ มันไม่สามารถทำได้ มันเป็น planning ที่อยู่ในหัว บางคนเนี่ยอาจจะมีการพูดคุยกันว่าจะแต่งงานกัน จะแบบ มีบ้านด้วยกัน หรือว่า จะ plan มีลูก หรือว่าอย่างเงี้ยค่ะ แต่ความสัมพันธ์นั้นเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่จริงนะคะ มันเป็นแค่คำพูด มันไม่มีความสัมพันธ์อะไรที่มันจะมีความจริงอยู่ตรงนั้นเลย เพราะฉะนั้นตัวคุณนะคะ คุณอาจจะคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่เวลาของคุณนะตอนนี้ คุณอาจจะรอเวลาให้เป็น divine timing รอเป็นเวลาที่ใช่สำหรับคุณนะคะ แต่ มันยากมากเลยนะคะ มัน เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ใน ภาพลวงอะค่ะ อันนี้คือที่ไพ่แนะนำไม่รู้ตรงกับใครหรือเปล่านะคะ ก็คือถ้าตรงมันก็คือจะตรงเลยแหละ เรามาดูกันดีกว่าว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ในปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างคะEight of Cups โอเคค่ะ คุณจะกลับมารักตัวเองนะคะ คุณจะกลับมาดูแลตัวเอง คุณจะ มีความสุขกับการงานการเงิน มีความสุขกับครอบครัวตัวเอง บางคนได้ฉลองได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งเดือนเมษายนนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ คุณจะเปย์ ความรักเงินทองให้กับตัวเองซะเป็นส่วนมากเลย บางคนนี่ก็คือจะกลับไปหาเพื่อนเก่าเพื่อนร่วมรุ่นนะคะ เพื่อนที่ทำให้ตัวเองสบายใจ เพื่อนที่จะทำให้ตัวเองเวลาอยู่แล้วมีความสุขอะค่ะ คุณจะไม่ไป คุณจะไม่อยากไปมีเหตุการณ์ที่จะทะเลาะในความสัมพันธ์นี้อีกแล้วนะคะ ตัวคุณจะรู้ว่าคุณจะทำยังไงให้ตัวเองมีความสุข คุณจะเอาตัวเองไปสนุกสนาน เอาตัวเอง ไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจมากกว่า ความรักของคุณตอนนี้มีล้นมากเลยนะ คุณกลับมาดูแล เอาใจใส่ตัวเอง รักตัวเอง เติมเต็มตัวเองมากขึ้น การงานการเงินตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ สำหรับใครบางคนที่การงานการเงินในอดีตนะคะไม่ค่อยจะดี ในเดือนนี้คุณจะ ได้รับความสุขความสมหวังในทุกๆอย่างที่คุณต้องการนะคะ ก็ถือเป็นเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนนี้ด้วยนะ มาดูกันดีกว่าว่าคู่กรณีของคุณต้องบอกเป็นคู่กรณีเนาะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่คนรักหรืออะไรกันหรอกนะ ถ้าไพ่มันแนะนำออกมาในอดีตไพ่ของคุณเป็นภาพลวงตาแบบนั้นนะคะ เป็น Secret Lover ความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่มีจริงอยู่ตรงนั้นแล้วค่ะ ให้เรียกว่าเป็น คนนั่นแหละ ไม่ใช่คนรักหรอก โอเคค่ะ มาดูกันดีกว่าว่าในปัจจุบันนี้นะคะ คุณอยากรู้ไหมว่าเขาคิดว่ารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง ตัวเขานะคะ ตัวเขาเนี่ย เขารู้นะคะว่าตัวคุณมีคุณค่ามากนะตอนนี้ คุณสามารถเป็นแม่ให้กับลูกเขาได้ เป็นพ่อให้กับลูกเขาได้ คุณมีความรับผิดชอบ คุณมีเขาเหมือน material wife เนอะ หรือ husband material husband อ่ะ ก็คือเป็นคนที่ perfect มาก ที่จะเหมาะ ที่จะคู่ควร ที่ ใครก็เทียบไม่ได้อะ The Empress มันขึ้นอะค่ะ ไม่ว่าจะมี Queen ไหนก็แล้วแต่เนาะ Queen of Wands Queen of Cup Queen of Swords ไอพวก4 Queen เนี้ยมันไม่สู้ Empress อะค่ะ เพราะ Empress มันเป็นจักรพรรดินีเนาะ กว่าจะได้มาตรงเนี้ยมันผ่านทุก4 Queen มาแล้ว คุณผ่านทุก4 Queen มาแล้วค่ะ คุณไม่ใช่แค่ Queen พวกนั้นแล้ว คุณเป็นจักรพรรดินี ซึ่งมันมีอะไรมากพอที่จะต้องชนะ Queen พวกนั้นอยู่แล้ว คุณไม่ต้องห่วงเลยถ้า ความรักความสัมพันธ์อันเดิมอะมันไม่สามารถไปได้อะคุณเข้าใจ คุณปล่อยวาง คุณไม่ได้ไปโฟกัสหรือไปเครียดแค้นหรือว่าไปอะไรตรงนั้นแล้วล่ะค่ะ คุณเอาตัวเองมาโฟกัสกับตัวเอง ส่วนตัวเขาเขาจะรู้สึกผิดหวังนะ เพราะว่าเขาจะทำอะไรที่สิ่งที่เขาอยากทำอ่ะ มันไม่ได้อะค่ะ เขาอาจจะติดปัญหาบางอย่าง บางคนนะคะ ปัญหาที่เขาอะค่ะ กลับไม่ได้ไปไม่ถึงปัญหาที่เขา มันมีทางออก แต่เขาเลือกที่จะไม่ออก ดูคนคนนี้นะคะ มีแสงสว่างตกมาที่หัวตัวเอง แต่ปิดตา ใช้ผ้าพันด้วยนะ ไม่ใช่ปิดตาธรรมดา ไม่ใช่แค่หลับตา ถ้าหลับตาคุณลืมตามา คุณก็จะเปิดมองเห็นความเป็นจริงทุกอย่างที่แบบคุณโดน ล้อมรอบไปที่อื่น แต่ถ้าคุณปิดตาแล้วใช้ผ้าด้วยอะ ความสัมพันธ์มันจะแบบว่า ยิ่งหนักกว่าเดิมอะเพราะคุณใช้ผ้าพันปิดตาไปอีกครั้งนึงอะค่ะ คุณจะมองไม่เห็นด้วยซ้ำทั้งที่แบบถ้าไม่มีผ้าพันมันจะง่ายกว่าเดิม แต่คุณทำปัญหาให้มันซับซ้อนขึ้นโดยใช้ผ้าไปพันตาตัวเองอยู่อย่างเงี้ย ซึ่งตัวเขาอะค่ะ เลือกที่จะแก้ปัญหาแบบนี้ เพราะฉะนั้นต้องปล่อยเขาให้เขาเป็นแบบนี้นะคะ เขาเลือกที่จะอยู่ปัญหาจมจ่อกับปัญหาของเขา ซึ่งปัญหาของเขามันมี108 1,009มากเลยนะ ในนี้เป็น8ดาบ ปัญหาเขาไม่ใช่มีอย่างเดียวหรอก ครอบครัวความรักการงานการเงิน ลูก หรือว่าปัญหาที่ ครอบครัวเขาเองทะเลาะกัน ผู้หญิงของเขาเองทะเลาะกัน นั่นก็คือเก็บไว้เป็นปัญหาของเขาแล้วกันนะคะ ณ ตอนนี้ตัวเขามีความผิดหวังนะคะ มีความทุกข์อยู่ในนั้นนะคะ มันเป็นความทุกข์ที่ ถ้าเลือกคุณอะทุกอย่างมันจะโอเค มันจะ perfect แต่คุณกลับเป็นกลายเป็นรักทางเลือก คุณเป็นทางเลือกอะค่ะ ซึ่งคุณไม่ได้อยู่ตำแหน่งของเป็นทางเลือก คุณเป็น Empress คุณไม่ใช่ทางเลือกใคร เพราะฉะนั้นนะคะ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เราแล้วล่ะ ตอนนี้คุณกลับมาโฟกัสตัวเอง แล้วตัวเขาก็รู้ด้วยว่าคุณโฟกัสตัวเอง คุณสวยขึ้นนะคะ คุณมีเสน่ห์มากขึ้น คุณหล่อมากขึ้น คุณสนุกกับชีวิตอะค่ะ คุณจะไม่ยอมให้แบบ คุณจะดึงความเป็นเด็กของตัวเองออกมาด้วยนะคะ บางคนก็คือกลับไปสนุกสนานเป็นเด็กเหมือนเดิม ไปอยู่กับเพื่อนที่ทำให้ตัวเองมีความสุข เพื่อนมหาลัย เพื่อนมัธยม หรืออะไรแบบนี้ คุณมีความสุขกับตรงนั้นมากๆ แล้วคุณจะกลับไปใช้ชีวิตแบบนั้น คุณจะกลับไปใช้ชีวิตที่มีความสุข อะไรที่มัน ทำให้คุณต้องมีความคิดว่า คุณจะต้องไปทะเลาะกับใคร หรือต้องไปแบบว่าไปทำอะไรแบบนั้นนะคะ คุณจะไม่อยู่แล้วล่ะ คุณจะไม่อยู่เป็นตัวเลือกแบบนั้นนะ สำหรับตอนนี้ตัวเขาผิดหวังมาก เขาไม่ยอมแก้ปัญหานะคะ ตัวเขาไม่แก้นะ โอเคค่ะ มาดูกันดีกว่าว่าในอนาคตจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ร่างทอง The Sun โอเค สำหรับบางคนนะคะ การงานก่อนไหม ถือความรักดี คุณจะมีคนคนใหม่เข้ามานะคะ ตัวเขาเนี่ย The Devil แต่สำหรับเป็น The Devil นะ The Devil เนี่ยก็คือว่าคุณอาจจะมีคนฝั่งเขามาส่องดูคุณ เมียเขาเมียเก่าเขาแม่ของลูกเขา หรือว่าครอบครัวฝั่งเขามาแอบมองแอบส่องคุณอยู่นะคะ ก็คือก็ให้เขาส่องไปเนอะ มันก็ไม่ใช่ปัญหาของเราอย่างที่เคยพูดไว้ ไม่เป็นไรค่ะ อย่าไปสนใจ <laughs> โอเค โอเคค่ะ ปัจจุบันนะคะ คุณจะมีความสุขความสมหวังมากๆเลยนะคะ The Sun ขึ้น ร่างทองมาละ ใครนะคะที่อยากจะโฟกัสด้านการงาน ด้านการเงิน อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คุณสามารถ ไปทำได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะ ประสบความสำเร็จมากๆ บางคนจะมีคนใหม่เข้ามาเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ คนใหม่เนี้ยมันอาจจะผ่านการงานการเงินเขาจะเห็นคุณค่าคุณมากนะคะ บางคนเนี่ยเขาเคยรู้เรื่องราวของคุณมาก่อนนะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานกันก็ได้นะคะ เนี่ยขึ้น Three of Cups เนอะ เขารู้คุณค่าของคุณค่ะ คนที่จะเข้ามาใหม่เนี่ย มาทางสายงานคุณนี่แหละ การงานผ่านทางเพื่อนคุณ เพื่อนแนะนำ เขาจะเข้ามาเป็นรักใหม่ของคุณนะคะ แล้วเขาจะมองคุณด้วยความรักความเมตตามากๆ คนใหม่ที่เข้ามาเขาจะรู้แล้วก็ สัมผัสได้อะค่ะว่าคุณเป็นคนดีแล้วก็มีคุณค่าแค่ไหน เขาจะไม่ปล่อยให้คุณต้องโดดเดี่ยวหรือมีความทุกข์นะคะ สำหรับปัญหาเนี่ยที่มันเคยเกิดขึ้นสำหรับบางคนเคยมีปัญหาเรื่องการงานการเงินติดขัดใช่ไหม ณ เดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่คุณจะขจัดปัดเป่าปัญหาตรงนี้ไปได้นะคะ บางคนจะมีรายได้เข้ามามากขึ้นนะคะ คุณก็สามารถที่จะเอาไปซื้ออะไรที่คุณต้องการได้มากขึ้น บางคนอยากจะเอารายได้ส่วนนั้นที่มากเข้ามาเนี่ยไปเริ่ม action เกี่ยวกับการงานการเงินหรือว่ากิจการอะไรใหม่ๆนะคะ คุณเริ่มได้เลยนะคะ เอาเงินส่วนนั้นไปแยกไว้ไปทำอะไรไว้ บางคนต้องการลงทุนอะไรเพิ่มเกี่ยวกับ เพราะว่าซื้อทองอะค่ะ คุณก็ไปซื้อได้นะคะ ซื้อเก็บไว้แบบว่าเรื่อยๆได้ เพราะทองตอนนี้มันก็ขึ้นตลอดเนอะ มันสามารถไปถึงได้ด้วย มันจะขึ้นอีกอะ เพราะฉะนั้นคุณก็อยากทำอะไรตรงนี้นะคะ คุณก็ take action ทำได้เลย คุณจะไม่ติดขัด คุณจะไม่ stuck แล้วนะ คุณจะไปชีวิตคุณจะไหล flow แล้วล่ะ มันไม่มีอะไรที่จะต้อง Devil กับหัวด้วย มันไม่มีอะไรที่บางคนนะคะ อาจจะแบบ โดน แบบโดนเขาเรียกว่าอะไรดี เอาไงดี โดนแบบคนมองไม่ดี โดนคนนินทา โดนคนแบบว่าร้าย โดนคนแบบว่าไอเนี้ย พวกนั้นจะกลับไปตามสนองเขานะคะ สิ่งที่เขาพูด สิ่งที่เขาคิดกับคุณนะคะ จะย้อนคืนกลับไปหาเขาตัวเขาเองนะคะ ของผู้คนที่ทำคุณนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะมีความสุข กรรมใดให้ก่อกรรมนั้นตามสนองค่ะ คุณจะพบกับความสำเร็จความสมหวัง แล้วก็มีความสุขมากๆ ก็ดีใจด้วยนะคะ บางคนได้พบคนรักที่แบบว่า perfect กับคุณมากๆเลย ก็ ถือว่าเป็นเรื่องดีๆเนอะที่จะเกิดขึ้นสำหรับวันปีใหม่ไทยด้วยนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าไพ่ Romance Angel แนะนำอะไรกันบ้าง Trust สถานการณ์นี้นะคะ เรียกร้องให้คุณมีศรัทธานะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ บางคนเนี่ยรู้สึกผิดหวัง รู้สึกเศร้าใจ รู้สึกแบบว่าตัวเองอะค่ะ ไม่มีความรักความศรัทธาเกี่ยวกับความรักแล้ว แต่ความรักจริงๆแล้วอะค่ะ ความรักอะมันอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ แต่ว่าที่ทำให้คุณผิดหวังหรือไม่มีศรัทธา มันไม่ใช่เกี่ยวกับความรัก มันคือคนค่ะ คนที่คุณเข้ามาในวงจรชีวิตคุณเนี่ยแหละค่ะ มันไม่เกี่ยวกับความรัก ความรักมันอยู่ตรงนั้นนะมันเป็นสิ่งดีๆ มันเป็นสิ่งที่สวยงามแล้ว แต่ว่า ไพ่เลยแนะนำว่าให้คุณเชื่อและศรัทธาในความรักอีกครั้งนะคะ เพราะว่า คนที่ทำร้ายคุณนะคะ สิ่งที่ทำร้ายคุณมันไม่ใช่ความรัก ความรักจริงๆ มันจะไม่ทำร้ายใครค่ะ เพราะฉะนั้นกลับมานะคะ เปิดหัวใจตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะต้องทำร้ายคุณแบบนั้นนะคะ อย่าปิดตัวเองนะคะสำหรับเดือนนี้ บางคนนะคะ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับ Family นะคะ ก็คือความรักของคุณนะคะ บางครั้งอ่ะมันขึ้นอยู่กับ Family Issue ด้วยนะคะ ก็คือบางคนฝั่งเขาฝั่งเรา หรืออาจจะมีลูกติดหรือนู่นนี่นั่นนะคะ ให้กลับมาเยียวยาปัญหาของครอบครัวตัวเองก่อนนะคะ อาจจะเป็นด้านฝั่งเขาก็ได้ หรือฝั่งเราก็ได้นะคะ เคลียร์ปัญหาตรงนั้นให้มันเรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนที่จะมีความสัมพันธ์ใหม่ หรือว่าถ้าบางคนเนี่ยคบกับพ่อม่ายแม่ม่ายอย่างเงี้ยค่ะ ให้ฝั่งเขาเคลียร์ตัวเองให้ดีๆก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์อ่ะถ้ามันไม่เคลียร์มันจะมีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนที่จะมาคบกันนะคะสำหรับบางคนเนาะWorth waiting for ค่ะ ถ้ามันถึงเวลาเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะจัดสรรให้คุณนะพบกับความรักความสัมพันธ์ที่มันขึ้นอยู่ใต้ Ten of Cups แคปไปค่ะ Worth waiting for นะคะกับ Ten of Cups นะคะ ถ้าถึงเวลาจริงๆแล้วอะค่ะ ใครก็ห้ามพวกคุณไม่อยู่ค่ะ ถ้าคุณเป็นคู่กันจริงๆแล้วอะเวลาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเวลาที่แบบ ไม่มีใครแยกได้อะค่ะ Divine Timing เนี่ย บางคนนะคะ สิ่งที่คุณอยากจะรออยากจะทำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะณเดือนนี้มันเป็นเวลาของ Divine Timing แล้วนะคะสำหรับบางคนที่ถ้าเขาเคลียร์ตัวเองได้แล้วอะค่ะใต้สำรับแนะนำว่า give your relationship a chance มันอาจจะหมายถึงถ้าเขาเคลียร์ได้ก็ให้โอกาสเขาอีกครั้ง หรือความสัมพันธ์นี้เวลานี้มีคนใหม่ส่งมาให้คุณแล้ว เปิดหัวใจอีกครั้งนะคะ และพยายามทำหน้าที่กับความสัมพันธ์ใหม่ให้ดีที่สุด อันนี้ก็สามารถที่จะทายได้ด้วยกันเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันมีคู่ใหม่เข้ามาด้วยเหมือนกันนะคะ มันก็ขึ้นอยู่ที่เราว่าตัวเราเองใช้ความรู้สึกของเราอะค่ะ ว่าเราต้องการยังไง ต้องการคนแบบไหนเป็นคู่ชีวิตของเรานะคะ แล้วก็คุณก็จะเลือกได้ถูกทางอะค่ะ จะไม่ผิดหวังหรือว่าไม่มีใครมาทำร้ายคุณได้นะคะ กับความรักอะโอเคค่ะ มาดูกันดีกว่าไพ่อยากแนะนำยังไงบ้างคะ ถ้าเป็นคนเก่าเขาขอโทษนะคะ กับสิ่งที่เขาเคยทำแล้วก็จัดการทุกๆอย่างที่ทำแบบนั้นนะคะ สิ่งที่เขาทำเขารู้ว่ามันไม่ถูกต้องหรอก เขารู้สึกเสียใจนะคะ หรือถ้าคนใหม่นะคะ เขาบอกว่ามีอะไรที่เหมือนกันมากๆเลยระหว่างคุณกับเขานะคะ อาจจะคนเก่าแล้วมั้ง อันนี้ข้อความได้เป็นจากคนเก่านะคะ เขาบอกว่ามีอะไรที่เหมือนกันมากๆเลยคุณกับเขาเนี่ยมันรู้ใจกันมากเลย แต่ว่าถ้าบางอย่างเนี่ยมัน มันไม่เคลียร์มันก็ไม่สามารถรู้ใจกันมันก็ไม่สามารถคบกันได้นะคะเขาต้องการที่จะเป็นเหมือนคุณนะคะคุณอาจจะเป็นตัวจุดประกายไฟเขาคุณอาจจะเป็นคนที่ เป็นมิวส์ของเขาอะค่ะสร้างแรงบันดาลใจให้เขานะคะบางส่วนของเขาต้องการที่จะเป็นคล้ายคุณเป็นเหมือนคุณนะคะนั่นก็ถือว่าเป็นคำชมเชยแล้วกันนะคะที่เขาเห็นคุณค่าของเราอย่างน้อยเขาก็รู้ว่าเรามีคุณค่ายังไงนะคะแต่เขาดันไปเลือกขยะโอเคโอเคค่ะตัวเขานะคะเขาเชื่อเกี่ยวกับ science อะค่ะเขาเชื่อเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และความเป็นจริงเท่านั้นเขาไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติเขาไม่เชื่อเรื่อง divine เขาไม่เชื่อเรื่อง God เขาไม่เชื่อเรื่องอะไรแบบนั้นเลยเขาเชื่อสิ่งที่เขาสามารถทดลองแล้วก็พิสูจน์ได้เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องกรรมเรื่องความรักทำผิดนู่นนี่นั่นนอกจงนอกใจ illusion ต่างๆที่เขาสร้างเขาไม่เชื่อนะคะเขาไม่เชื่อว่าเขาจะได้รับผลแบบนั้นเขาไม่เคยเชื่อนะคะตัวเขาเป็นคนแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราไม่สามารถเปลี่ยนใครได้ค่ะเราเปลี่ยนที่พฤติกรรมตัวเองและเปลี่ยนที่เราเท่านั้นนะคะแล้วก็วันนี้นะคะก็อยากให้ชาวราศีตุลนะคะมีความสุขมากๆนะคะกับปีใหม่ไทยนะคะถ้าใครอยากจะคอมเมนต์อะไรอยากจะถามอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอ description box ข้างล่างนะคะเดี๋ยวจะมาตอบให้นะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะคะสำหรับเดือนหน้าสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย